สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็แวะมาหาคุณยายนะครับ หลังจากพาครูบาอาจารย์ไปประชุมนะครับ ก็ ตอนนี้กระแสเลขเก่าของคุณยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 8558 และก็ 38 ตอนนี้กระแสก็มาแรงนะครับ ก็ แต่ก่อนจะไปพบคุณยายนะครับ น้าศพนะครับชื่อสอเสือนะครับ แกฝันนะครับพอดีแกมานอนเป็นเพื่อนคุณยายนะครับ หลังจากที่คุณตาเสียนะครับ ว่ามีคนมา เขียนเลขให้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับน้าศพกันเลยนะครับ สวัสดีจ้าน้าศพ
สวัสดีค่ะ
น้าประสบเนาะยังไงเนาะน้าศพ ได้ข่าวว่าฝันดีไหม
จ้า ฝันดีจ้ะ
อืม
เมื่อคืนมานอนเป็นเพื่อนคุณยายฝันแม่น
อ๋อ ฝันเมื่อคืนนี้เหรอ
จ้ะก็ฝัน
อืม
ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น ใกล้ๆจะเช้าแล้วแหละจะสว่าง
อ๋อ
ฝันว่าเห็นผู้หญิงเขามานั่งเขาใส่ชุดผ้าไหม
อืม
เขาก็มานั่งพับเพียบ
รู้ คือรู้จักไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นแต่เขาสวย
อ๋อ สวย อืม
พอนั่งมองเขานั่งตรงปลายเท้า คุณยายฝันแม่นน่ะ
อืม
เขานั่งข้างๆเสาแล้วเขาก็
เป็น จะเป็นนางฟ้าที่มาเคยบอกคุณยายหรือเปล่า
สงสัย เขา นั่งพับเพียบ เขานั่งพับเพียบแล้วก็เอาสมุดมาวาง มือเขาก็ถือปากกา
อืม อืม
แล้วเขาก็นั่งจ้องแต่เขาไม่พูดนะเขานั่งจ้องนั่งจ้อง
อ๋อ นั่ง นั่งนั่งจ้องศพหรือว่าจ้องคุณยาย
นั่งจ้องน้ากับคุณยายเพราะน้ากับคุณยายนอนเรียงกัน
อ๋อ อืม
นอนเรียงกัน พอดี พี่ก็เลยลุกขึ้นมา ลุก
คือในฝันลุกขึ้นมาใช่ไหม
จ้ะจ้ะแล้วลุกืมานั่งมองเขาเขาก็จ้องเขาก็จ้อง
อ ม อืม
ก็เลยเขาไม่พูดนะ เขา นั่งจ้องเขานั่งจ้องแล้วเขาก็ไม่พูดไม่เรียกไม่เรียกจ้ะ
อืม อ๋อเขานั่งเฉยๆเลย
เขานั่งมองเขาก็นั่งมอง
อืม
เขานั่งมองแล้วก็ พี่ก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเห็นเขาเอาสมุดมาวางแล้วก็เขาก็ถือปากกา
อืม
แล้วพี่ก็ทักว่า เอาจะมาบอกเลขใช่ไหม
อืม
ถามเขาแต่เขาไม่พูดนะ
อ่า อ๋อ
สงสัยจะมาบอก875ละมั้งฝันคือพี่ถามเขา
ที่พี่ประสบถามเขาอืม
ค่ะ ถามเขาเขาก็ไม่พูด
อืม
แล้วเขาก็ พอสักพักเขาก็ เอาปากกาเขียนเขาบอก ดู เขาพูดคำเดียว
อ๋อพูดคำเดียวให้ดูเอา
จ้ะเขาบอกว่าดู
อ๋อ
ดูแล้วพี่ก็จ้องเขาก็เขียน เขาก็เขียนเขาเขียนลากเขาเขียนเลข8
อืม
เขาเขียนเลข8แล้วเขาก็หยุด เขาหยุด พักหนึ่งแล้วก็เขียนต่ออีก
อืม
เขียนเลข2
อืม
เขาเขียนช้าๆเขาค่อยๆลาก
อืม
แล้วก็เขาก็หยุดอีก ทีนี้เขาก็เขียนเลข9
อืม
ทีนี้เขาก็ไม่พูด
อืม
เขียนเสร็จเขาก็นั่งเงียบ พี่ก็ว่าว้าย829พี่ก็ว่าอย่างนี้
อ๋อ
นั่นแหละ
เขียนใส่กระดาษให้เห็นเลยเนาะ
จ้ะเขียนให้เห็นเลยเป็นตัวเลขเลย
อืม
พี่ก็จ้อง
ไม่แดงใช่ไหม สีแดงไหม
ไม่แดง
อ๋อ
เขียนไม่แดง
อืม
เป็นปากกา
อืม
สีน้ำเงินน่ะ ไม่แดงเป็นสีน้ำเงิน
อืมและหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
หลังจากนั้นก็เขาเขียนเสร็จเขา ก็นั่งอยู่แล้วก็สักพักเขาก็หายไปเลย
หายไปเลยแต่คือไม่พูดอะไรเลย
หายไปเลย ไม่คุยเขาคุยคำเดียวแค่นั้นแหละเขาบอกว่าดู
ดู อ๋อคือให้ดูเอาอย่างเดียว
จ้ะให้ดูเอา
ก็น่าจะเป็นฝันดีเนาะ
จ้ะ
จริงเขาอาจจะมาบอกคุณยายเนาะ
แต่คุณยายไม่ตื่น
ไม่ตื่นเนาะ
จ้ะคุณยายแกเหนื่อย แกนอน
เอาละครับเพื่อน FC เนาะเดี๋ยวให้ พี่ประสบ ชูป้ายที่หนึ่งนะครับเนาะ ก็ ข้างบนเนาะเลขที่เขาเขียนให้ แต่ข้างล่างก็คือ ข้างล่างคือเลขที่ พี่ประสบพูด ว่าเขาจะมาเขียนเลข875ให้เนาะ
ค่ะ
ซึ่งไปตรงกับ ฝาโลงคุณตาเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเพื่อน FC ก็ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็มานอนเป็นเพื่อนคุณยายนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงมาเขียนเลขให้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ประสบเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ และวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ประสบนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า